ดูไลฟ์ 3D ของน้องด้วย โอ้โห <laughs> ระดับพักการเป็นสีหน่อย นี่แหละ มา โอ้โห อึ๊บอึ๊บสำหรับน้องๆพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้แล้วก็ราคาถูกเนี่ยก็ต้องร้านนี้เลยทุกคน Junebiko Shop นะฮะร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้แล้วก็นี่คนไหนที่มองหาแพ็กเกจเกม Blue Archive อยู่เนี่ยก็นี่เลยนะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ถูกมากคนไหนที่สนใจก็แนะนำคลิกใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Blue Archive กันอย่างเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้เลยผมก็จะไปเปิดกาชาตู้ใหม่อีกแล้วนะฮะก็อยู่กันในคลิป Blue Archive ก็แน่นอนว่าเป็นคลิปกาชาแน่นอนโดยที่ในวันนี้ทางตัวเกมนะครับก็มีการอัปเดตตู้ใหม่เข้ามานะครับเป็นตู้ของนี่เลยน้องอาซึสะกับน้องฮานาโกะ ก็เป็น2ตัวที่ผมอยากได้นะฮะคือที่จริงผมอยากได้ทุกตัวแหละนะครับในเกมเนี้ย โดยที่ในวันนี้ผมจะเปิด6ตูมนะครับก็คือ 7,200 เพชรเหมือนเดิมนะ6ตูมไอ้7ตูมดีกว่าเอา7ตูมนะครับเปิด7ตูมวันนี้ผมก็หวังว่าน้องอาซึสะกับน้องฮานาโกะจะมาแต่ฮานาโกะเนี่ยคืออยากได้มากที่สุดแล้วเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่านี่เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับน้องฮานาโกะจะเป็นสาย special นะฮะหรือว่าสาย sup นี่ไงนอกจากแบบตัวน้องจะเป็นตัวสาย heal tank แล้วเนี่ยเป็นเพิ่ม def แล้วเนี่ยก็ด้วยที่แบบ artwork ของน้องนี่คือมัน ตุมๆจริงๆนะนั่นแหละนะครับผมเลยอยากได้นะฮะเป็นสาย healer ด้วยคือในช่วงนี้ผมขาดสาย heal ที่มัน heal แรงๆอ่ะในทีมผมขาดอยู่ก็ถ้ามีน้องฮานาโกะมาอีกเนี่ยจะช่วยให้ทีมผมเนี่ยเล่นง่ายแล้วก็ตัว3ดาวเป็นสาย striker นะฮะก็คือนี่เลยเป็นน้องอาซึสะนะครับตัวนี้ นี่แม่นางอาซึสะโรงเรียนทรินิตี้ด้วยตัวของน้องเขาเนี่ยเป็นสาย damage นะครับเป็นสาย damage ลด def อีกฝ่ายได้นะฮะ skill ของน้องเนี่ยโคตรแรงเลย skill นี้นะครับ Into Lead Mortem เนี่ยโจมตี 2,000% นะ <laughs> แก่ศัตรู1เป้าหมายอ่ะเลเวล5คือโคตรแรงนะฮะผมไม่แน่ใจว่าในเกมนี้มีตัวไหนที่ตีแรงไปกว่าตัวนี้อีกหรือเปล่านะครับ ulti นะแต่ว่ามันแรงจริงทุกคนคือแรงจัดนะฮะ 2,000% น่ะแต่ว่า1ตัวนะแต่ว่าถ้าตัวไหนโดนขึ้นมาเนี่ยผมว่า one turn kill ได้เลยนะฮะแรงมากส่วนโจมตีปกติก็เป็นการโจมตีเดี่ยวแล้วก็ลด def อีกฝ่ายนะฮะ20 วินาที passive ก็เพิ่ม critical นะครับแล้วก็ passive สำรองก็เป็นการเพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์อันตรายนะฮะก็เป็นสายแบบ all damage นะตัวนี้ ก็หวังว่าจารหมีจะได้แล้วกันนะครับแล้วก็รหัสนี้เนี่ยผมก็จำได้แล้ว <laughs> คือตั้งแต่ผมล้างเครื่องไปผมก็ลืมรหัสแล้วผมก็เล่นรหัสใหม่แต่ว่ารหัสนั้นก็ยังไม่ทิ้งนะแต่ก็มาเล่นรหัสนี้ด้วยนะครับเผื่อน้องๆในกิลแบบงงไงว่าจารหมีไปไหนวะกิลหายไปหลายวันก็กลับมาแล้วนะครับในรหัสนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตู้นี้นะครับมีตัวอะไรบ้างนะฮะที่น่าสนใจนะอัตรา rate สิ ก็มีอาซึสะนะครับ3ดาวอยู่ที่ 0.7% นะฮะแล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยก็เป็นตัวใน meta หรือว่าในตู้ที่แล้วก็จะมาลงในตู้นี้ด้วยดูไลฟ์ 3D ของน้องด้วยโอ้โห <laughs> ระดับพักการโรงเรียนทรินิตี้จะมีสาวแบบอย่างนี้ด้วยหรือ คือล่าสุดที่เห็นก็เป็นอะไรนะเป็นอาเจที่มันโหดๆหน่อยอ่ะ <laughs> น่ากลัวน่ากลัวนั่นแหละนะฮะก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนทรินิตี้จะมีสาวๆสวยๆอย่างนี้ด้วยนะครับก็แน่นอนว่าน้องฮานาโกะต้องมาหาพี่นะคลิปนี้นะครับแล้วก็คนไหนที่อยากจะเติมเกมที่มันถูกๆแล้วก็เติมแบบประหยัดรวดเร็วทันใจเติมง่ายจ่ายเร็วก็ต้องร้านนี้เลยทุกคน Junebiko Shop นะครับบริการเติมเงินเกมมือถือหลายเกมมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเติม Blue Archive ในราคาที่ถูกด้วยคนไหนที่สนใจก็คลิกใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะฮะ
Okay.
มานะครับเราไปเปิดกาชากันดีกว่านะครับกับตูมแรก 1,200 เพชรในตำยานไปครับผมอย่าไปกลัวนะฮะ มานะครับยังไงสีชมพูนี่ไงคือเป็นการโปรยเกลือสีฟ้าไปก่อนขำๆสไตล์จารหมีนะฮะสีฟ้านะ มาครับผม แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยโอกาสที่จะได้2ดาวก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ 3 ตัวด้วยในตูมนี้
小さいからって舐めないで。将来性はものすごいんだから。
ผมก็หวังว่า
ご主人様と一緒に
น้องฮานาโกะจะมานะครับมาครับผม
楽しい一日を始め、試練本の中の物語のように。自警団任務の延長ですね。
ยังไงสิ มาไหม ไหนสีเหลืองอยู่ไหน <laughs> สีทองนี่ไงตู้
条件はクリアされました。
นางเอกยูกะ
私たちは今日この瞬間を。
ใช่ไหมนี่นางเอกวะ มา
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
โอเคเซรีนะนะครับได้อยู่ยังไง
浦和花
โอ้โห นี่ไงทุกคนมาแล้วนะฮะฮานาโกะเป็นไงตั้งแต่ตูมแรกเลยครับผมฮานาโกะแห่งทรินิตี้นะฮะ
これからいろいろよろしくお願いします。はい、
ชื่ออะไรเนี่ยอุราวะทานาโกะนะครับ
それはもういろいろと。
จากนี้ขอฝากตัวในหลายๆเรื่องด้วยนะคะ หลายๆเรื่องเลยค่ะหลายๆเรื่องเลยอะครับ เรียบร้อยนะฮะก็ได้มาเป็นตัวแรกนะครับ 2ดาวนะ
こっちの言葉の方がより自然かもです。
skip เลย โอเคนะครับได้
はじめまして。
Pick Up New มาตัวหนึ่งนะฮะในตูมแรกถือว่าเปิดคลิปอย่างสวยงามสวยงามจัดจัดนะมาตูมที่2นะครับทุกคนไปฮะหัวใจให้พี่หน่อยสิเปลี่ยนสี นี่ไงสีฟ้าโอ้โหแล้วก็2ดาวมา2ตัว skip เลย
私が来てもよかったんでしょうか。
เกลือแบบไม่มีอะไรมากั้นตูมนี้มาตูมที่3นะครับทุกคน
邪魔だと思いましたらも
ไปครับผมตูมที่3 กับ 1,200 เพชร
おっしゃってください。
มาฮะขอเปลี่ยนสีหน่อยเปลี่ยนสีสิครับผมไม่เปลี่ยนสีเลยเป็นสีฟ้ายับยับเลยนะ ไหนดูซิขอเปลี่ยนหน่อยอันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีหน่อย นี่แหละมา โอ้โหเสียงหลงเลย3 ดาวมา2 ตัวนะครับทุกคน
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ผมบอกเลยนะ
ミレニアム学園、
ตั้งแต่ผมรหัสแบบกลับมาเนี่ยดวงผมก็มาด้วยชิเซมาครับตอนนี้เราก็ skip รัวๆนะฮะ
音瀬小玉。ミレニアム学園。説明や解説が必要。
skip รัวๆเลยโคโทริ
ミレニアム学園、
โอ้โหน้องคนนี้มาเยอะนะโคทามะ
音瀬。
เป็นพี่น้องกันกับคนเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ご主人様と一緒に楽しい一日を。
อาซึนะ 3ดาวตัวอะไรทรินิตี้
はい。
โอ้โหอารุน้องอารุคือได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวอวยแล้วก็เป็น
この私に協力したいまあ、断りはしないけど。
waifu ของผมด้วยนะครับไม่เป็นไรนะได้น้องอารุมาโอเค
私を雇うなら高く。
ตัวที่2เอ้ย เฮ้ย เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับอาซึสะนะ3ดาวตัวใหม่นะครับอาซึสะแห่งโรงเรียนทรินิตี้นะฮะ ชื่ออะไรเนี่ยชิราสึอาซึสะ
得意なことは単独行動。
ความสามารถพิเศษคือทำอะไรคนเดียวโอเคนะครับเป็นแบบเป็นสายฉายเดี่ยวนะแต่ว่าน้องสวยมากนะครับดูดิดูแบบดูชุดของน้องที่ใส่อะ
長所は小柄で隠れやすいところ。それぐらいかな。
คล้ายๆกับพวกแองเจิลอะนะฮะสวยจัดอย่างชอบอะครับทุกคนโอเคนะครับถือว่าได้อยู่นะเปิดไปทั้งหมดกี่ตูมเนี่ย3ตูมนะครับได้เลยตัวใหม่2ตัวครบเลยมาตอนนี้คือเรากำไรแล้วตูมที่4ขอให้ได้ตัวเดิมซ้ำแล้วกันจะได้เอาเศษมาอัพตัวละครนะฮะตูมที่4กับ 1,200 เพชรไปฮะมา ตูมที่4ในตำนานเบิ่มๆระดับพักการจักรวาลเอ้ยนี่ไง3ดาวมาอีกแล้วทุกคน โอ้โหอย่างก๊อตอะครับ3ดาวนะฮะ ไปครับผม ฮึบ กี่ตัวขอ2ตัวขอ2ตัวตัวเดียวได้อยู่แหละได้อยู่มา2ดาว
運営委員会のしずこです。
ชิซุโกะนี่คือในตู้ก่อนๆนี่มาเพียบเลยรหัสนี้
これからよろしくお願い。怪我をされた方はいらっしゃいます。
อันนี้เราก็ skip รัวๆเลย2ดาว
浦和かな子です。
นี่ไงฮานาโกะอีกตัวอ้าว3ดาวยังไงฮึบฮับ
Hello, motherfucker.
เฮ้ยจานหมีเกินไปบางทีจานหมีเกินไปแล้ว
最近トリニティ総合学園に転校してきたばかり。
หยุดไม่อยู่แล้วครับผมดวงระดับพักการนะฮะยังไงโอ้โห
夢かと思った。
ซึบากิ ได้ตัวที่เล่นมาเพียบเลยนะครับตูมที่4ตูมนี้นะ
今この瞬間。
เบิ่มเบิ่มนะฮะเบิ่มเบิ่มโอเคทุกคน
こんにちは。これからよろしくね。
ใช้ได้อยู่นะตูมเนี่ยเฮ้ยวันนี้ดวงพี่มาจริงว่ะ นะครับมาตูมที่5ทุกคนได้มา100เศษเลยนะครับ pick up นะเนี่ยก็คือเป็น4ดาวได้เลยนะครับในตูมนี้นะไปตูมที่5แบบเบิ่มเบิ่มมาครับขอ3ดาวอีกขอ3ดาว3ดาวอีก3ลูกเล่นเราเยอะลูกเล่นเราเยอะ อ่ะลูกเล่นเราเยอะเหรอเปลี่ยนสีสีชมพู ไม่เป็นไร เอา2ดาวก็ได้กด skip ดิ skip หน่อยฮึบ
私が来ても
โอ้โห
よかったんでしょうか。
ไอ้นี่คือเกลือยับมากตูมนี้นะ
邪魔だと思いましたら。
แต่ก็ในคลิปนี้ถือว่าเราไม่เกลือแล้วเพราะว่าเราได้ตัวแบบตัวที่ต้องการมาเล่นแบบตอนนี้คือกำไรแล้วมาตูมที่6ไปฮะยังไง Nope. น้องแบบน้องไม่กระพริบตาเลยอ่ะน้อง3ดาวนะฮะไปเลข3นำโชคเลข3นำโชค ไม่เปลี่ยนสีซะด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ごきげんよ
skip เลยจังหวะนี้
う。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
เป็นไง น้องคนนี้ก็มาบ่อยเหมือนกัน
はじめまして。
นะฮะเผลอๆนี่คือปั้นขึ้น3ดาวได้เลยนะน้องตัวนี้ นี่ก็คือตูมที่7นะครับกับเลข7นำโชคนะฮะเหมือนสิงโตนำโชคหรือเปล่าไม่ใช่แต่เป็นเลข7นำโชคเลข7นี้เพื่อเธอคนเดียวนะจ๊ะไปฮะขอ3ดาว3ดาวหน่อยเลข7นำโชค อึ๊บอึ๊บ ไม่เป็นไรรอเปลี่ยนสี รอเปลี่ยนสีนี่ไงเลข7ดูครับผมนี่ คือ โอ้
始まります。
อย่างชอบ โอเคทุกคนวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ7ตูมเป็นไงกันบ้างนะฮะคลิปกาชาวันนี้ของเกม Blue Archive ต่างกับ7บาปหรือเปล่านี่เลยอาซึสะ น้องคนนี้นี่เนี่ยนี่ไงเราเพิ่มไป4ดาวได้เลยนะฮะอ่ะเพิ่มไปเป็น4ดาวแบบเบิ่มๆโอเค
強くなった。
4ดาวแล้วก็ปลด passive สำรองด้วยนะครับนี่ passive นี้นะฮะก็ปลดออกมาแล้วก็ น้องอีกคนนึงเนี่ยเป็นน้องตัวไหนนะฮานาโกะอ่ะฮานาโกะ ยังเพิ่ม3ดาวไม่ได้นะครับอีก40เศษก็คงต้องไปแลกใน shop อะนะไม่เป็นไรแต่ว่าผมจะตั้งน้องคนนี้ มาอยู่ข้างหน้า เพราะว่าผมอวยน้องมากผมชอบน้องคนนั้นมากกว่า3ดาวอีกนะฮะน้องคนนี้ก็คงต้องเอาไอเจนี่ออกแล้วกันนะฮะแล้วก็อ่ะไหนเปลี่ยนสินี่ เดี๋ยวผมรอดูไลฟ์ 2D เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะน้องคนนี้นะฮะโอเคคลิปในวันนี้ก็มีความสุขและไหนๆ ID ก็กลับมาแล้วก็ขอดวงดีสักครั้งบ้างแล้วกันนะครับหลังจากที่ ID นี้คือเกลือยับมากตั้งแต่ตู้น้องแฝดแล้วโอ้โหเปิดไปทั้งหมด3 EP อ่ะกว่าจะได้น้องไอตัว3ดาวอ่ะน้องคนน้องอ่ะเลือดตาแทบกระเด็นเป็นสายเลือดเป็นสายน้ำมา วันนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันคนไหนที่ชอบคลิปนี้หรือว่าคนไหนที่ไม่เกลือเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。